ชวนมาทำมินิเค้กส้มกันค่ะ สูตรนี้ใครที่แพ้กลูเตนหรือสาย healthy กด save สูตรด่วนนะ เพราะว่าอร่อยมาก เริ่มจากส่วนของของเหลว ใส่ทุกอย่างลงไป คนให้เข้ากันดี และที่ขาดไม่ได้สำหรับสูตรนี้ก็คือแป้งอเนกประสงค์กลูเตนฟรีตราคูน ใช้ทำขนมได้หลายเมนู เนื้อขนมที่ได้ก็ใกล้เคียงกับขนมที่ใช้แป้งสาลีเลยนะ ร่อนของแห้งลงไปแล้วก็ผสมให้เข้ากันดี ต่อไปก็จะมาตีส่วนของไข่ขาว ทยอยใส่น้ำตาลลงไป ตีจนตั้งยอดประมาณนี้ แล้วก็นำไปผสมกับส่วนแรกแบ่งใส่ประมาณ 3 รอบนะ แล้วก็ตะล่อมให้เข้ากันดี จากนั้นก็ตักใส่พิมพ์ แล้วก็นำเข้าอบได้เลย เสร็จแล้วก็พักไว้ให้เย็น แล้วก็มาทำส่วนของซอสส้ม ใส่ทุกอย่างลงไปในหม้อ ใช้ไฟกลางนะ แล้วก็คนจนส่วนผสมข้น นำไปราดเค้กตอนร้อนๆได้เลย จากนั้นเราก็จะตกแต่งด้วยกลีบส้มแล้วก็ใบไทม์เพื่อเพิ่มสีสันนะ เสร็จแล้วมินิเค้กส้ม เนื้อเค้กนุ่มไม่กระด้างเลย ใครแพ้กลูเตนหรือสายสุขภาพ ไม่ควรพลาดแป้งอเนกประสงค์กลูเตนฟรีตราคูนตัวนี้เลย